ก็เลยนำวิชาความรู้ที่พอจะมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นำมา สอนออนไลน์ หลังจากนั้นกับผมก็ได้ตั้ง เป็นช่องยูทูบเบอร์ขึ้นมานะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เปิดช่องขึ้นมาชื่อช่องว่าช่อง krunan Channel
ที่ใช้หนังสือเล่มนี้ 9B นะครับ vocabulary practice นะครับ มาฝึกหัดเกี่ยวกับคำศัพท์กัน sports นะครับ เกี่ยวกับกีฬาแหมเมื่อกี้พูดถึงกีฬา หัวข้อกีฬามาพอดีเลย คำสั่งที่หนึ่งเขาบอกว่า use the adjective to act out dialogues as in the example แปลว่าให้ใช้คำคุณศัพท์ต่อไปนี้นะครับนำไปแสดงบทสนทนากันให้เหมือนกับตัวอย่าง ก็มีคำคุณศัพท์คำว่า exciting นะครับ ซึ่งแปลว่าตื่นเต้น challenging นะครับ แปลว่าท้าทาย thrilling แปลว่าระทึกขวัญ relaxing แปลว่าผ่อนคลาย พักผ่อน competitive แปลว่าเกี่ยวกับการแข่งขัน dangerous แปลว่าอันตราย frightening แปลว่าตกใจกลัว risky แปลว่าเสี่ยง exhausting แปลว่าเหนื่อย nerve wracking แปลว่ากวนประสาท demanding แปลว่าต้องการ ก็จะมีชนิดกีฬาที่หนึ่งก็คือ sky diving นะครับ ซึ่งแปลว่ากระโดดร่ม ชูชีพนะครับนะไม่ได้แปลว่าดำน้ำนะครับ เทนนิสนะครับก็เทนนิส snowboarding ก็เล่นสโนว์บอร์ด cycling นะครับก็คือปั่นจักรยาน scuba diving ก็คือดำน้ำลึกนะครับ โดยใช้ถังออกซิเจน แต่ถ้า snorkeling นี่ดำน้ำตื้นนะครับ ใช้ snorkel rock climbing นะครับก็คือปีนเขาปีนหน้าผา ส่วน fly fishing นะครับผมกับผมก็ต้องไปค้นหามาเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ามันคืออะไร ก็คือการตกปลาที่ใช้เหยื่อแบบบินได้นะครับ เช่นใช้แมลง แมลงก็จะเกี่ยวเหยื่อไว้ที่เบ็ดนะครับ เกี่ยวแมลงไว้ที่เบ็ด แมลงนั้นก็จะบินไปเหนือผิวน้ำปลาเห็นก็จะโฉบขึ้นมากิน อันนี้เรียกว่า fly fishing ก็มีบทสนทนาที่หนังสือเขาเขียนมาให้ก็คือ A บอกว่า I love to try skydiving ฉันอยากที่จะไปกระโดดร่มชูชีพ นักเรียน B ก็เลยว่า really why จริงหรือทำไมเหรอถึงเธอถึงชอบอยากจะไปทำอยากจะไปกระโดดร่มชูชีพ A ก็บอกว่า I am sure it would be exciting. What about you? A บอกว่าฉันมั่นใจนะครับว่ามันเป็นกีฬาที่ตื่นเต้นเหลือเกิน แล้วเธอล่ะคิดอย่างไร B ก็บอกว่า No, I would like to try skydiving. I think it would be too frightening. B บอกว่าไม่นะ ฉันไม่อยากที่จะไปกระโดดร่มนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นน่าตกใจไม่ตื่นเต้นตัวทีครับ เป็นอะไรที่น่าตกใจกลัวเหลือเกิน frightening.
A ก็เลยว่า What would you like to try then? แล้วเธอจะไปเล่นกีฬาอะไรล่ะ B ก็ว่า scuba diving เดี๋ยวจะไปดำน้ำลึกดีกว่า เป็นต้นนะครับ หรือมีการเขียนเพิ่มเติมนะครับ A บอกว่า I would love to try snowboarding ฉันอยากจะไปเล่นสโนว์บอร์ด B บอกว่า Really, why? จริงหรือทำไมหรือ A บอกว่า I'm sure it would be thrilling. What about you? ฉันแน่ใจนะครับว่ามันเป็นกีฬาที่ระทึกขวัญเหลือเกิน แล้วเธอล่ะ B บอกว่า No, I would like to try snowboarding. I think it would be too dangerous. B ว่าไม่นะ ฉันไม่ชอบเล่นกีฬาสโนว์บอร์ดนะครับ เพราะว่ามันอันตรายเหลือเกิน A ก็เลยพูดต่อว่า What would you like to try then? แล้วเธอจะไปเล่นกีฬาอะไร B ก็เลยว่า fly fishing ฉันจะไปตกปลานะครับ แบบเหยื่อบิน A ก็เลยว่า Really, why? จริงหรือทำไมเหรอ B ก็เลยว่า I think it would be relaxing. ฉันคิดว่ามันเป็นการผ่อนคลายดีเหลือเกิน ประมาณนี้นะครับ ตัวแดงๆนี่คือคำคุณศัพท์ที่ทางหนังสือก็บังคับให้นักเรียนนำมาแต่งประโยคนะครับ คุณครูก็เลยนำมาแต่งให้เป็นตัวอย่าง ต่อไปมาดู quality นะครับ quality แปลว่าคุณภาพนะครับ หรือคุณสมบัติ ข้อ 2A ก็บอกว่า fill in the correct word ให้เติมคำที่ถูกต้องลงไปนั่นก็คือ มีคำว่า competitive นะครับ ซึ่งเกี่ยวกับการแข่งขัน accurate นะครับ ซึ่งแปลว่าแม่นยำเที่ยงตรงละเอียด cooperative นะครับ แปลว่าให้ความร่วมมือหรือว่ากระทำด้วยกัน daring นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ darling นะครับนะ daring ตัดตัว e ออกตัว ng แปลว่ากล้าหาญ graceful นะครับ แปลว่ายินดีไปเตะนะครับ สง่างาม careful แปลว่ารอบคอบระมัดระวังนะครับ determine เนี่ยแปลว่าตัดสินใจนะครับ หรือว่าแน่วแน่มั่นคงนะครับ ตั้งมั่น courageous นะครับ แปลว่ากล้าหาญนำเอาคำเหล่านี้มาเติมลงในแต่ละประโยคนะครับผมข้อที่ 1 หนังสือก็เติมให้แล้วคือ cooperative. A footballer need to be cooperative to play as part of a team แหมกำลังพูดถึงเรื่องฟุตบอลอยู่พอดีวันนี้ นั่นก็แปลว่านักฟุตบอลนะครับนะ footballer หรือว่า football player นะครับ นักฟุตบอลนั้นจำเป็นที่จะต้องเล่นร่วมมือกันเป็นทีมนะครับ เพราะเป็นกีฬาเป็นทีมไม่ได้เล่นคนเดียว ข้อที่2 A person need to be นะครับ ให้นักเรียนตอบ courageous นะครับ courageous มีความกล้าหาญนะครับ courageous. A person need to be courageous to try sky surfing because it is quite a dangerous sport. คนที่ต้องการที่จะไป เล่นกระโดดร่มชูชีพนะครับ เอาไม่ใช่กระโดดร่มชูชีพตัวทีครับ sky surfing ก็คือเล่นเซิร์ฟในท้องฟ้านะครับนะเซิร์ฟที่ ลอยบนท้องฟ้านะครับนะมีร่ม จำเป็นจะต้องมีความกล้าหาญนะครับนะเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่อันตรายทีเดียว ข้อ3ครับ an archer need to be นะครับนักเรียนตอบ accurate to hit the center of the target. Archer นะครับแปลว่านักธนูนะครับนะ นักยิงธนูนั้นจำเป็นที่จะต้องมีความแม่นยำนะครับตรงนี้ให้ตอบ accurate นะครับมีความแม่นยำ ในการที่ to hit the center of the target ก็คือยิงให้โดนตรงกลางของเป้าหมายนะครับนะ target ข้อ4ครับ a long distance runner need to be ให้ตอบ determine นะครับ determine determine นะครับ A long distance runner need to be determined to finish the race because they get very tired. แปลว่านะครับนะนักวิ่งระยะทางไกลนั้นนะครับจำเป็นที่จะต้องมีความมุ่งมั่นเพื่อให้ถึงเส้นชัยนะครับในการแข่งขันเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆนะครับ determine นะครับมุ่งมั่น ข้อที่5นะครับ a racing driver need to be very daring นะครับตรงนี้ให้ตอบ daring daring นะครับ กล้าหาญ because he has to drive very fast and take a lot of risk. คนขับรถแข่งนะครับนะจำเป็นที่จะต้องมีความกล้าหาญนะครับนะเพราะว่าจะต้องขับรถไวมากๆนะครับนะและก็อยู่ภายในความเสี่ยงด้วยตกอยู่ภายใต้ความเสี่ยงด้วยนะครับ หรือว่ามีความเสี่ยงมาก ข้อที่6ครับ You need to be careful นะครับให้ตอบ careful when you are rock climbing because you could fall and seriously injure yourself. แปลว่านะครับคุณจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังนะครับนะเมื่อคุณไปปีนหน้าผาหรือปีนหินโขดหินนะครับนั่นก็เพราะว่าคุณอาจจะตกลงมาได้นะครับและตัวคุณเองอาจจะได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส seriously injure yourself นะครับ ข้อที่ 7 ครับผมให้เติมคำว่า competitive. A successful sport person has to be competitive and do their best to beat other athletes. แปลว่านักกีฬาที่ประสบความสำเร็จนะครับ บุคคลที่เป็นนักกีฬาที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นนะครับ จะต้องเป็นคนที่เข้าร่วมการแข่งขันอยู่บ่อยๆนะครับนะและทำมันให้ดีที่สุดเพื่อที่จะเอาชนะนะครับ นักกีฬาคนอื่นๆ athletes ตัวนี้คือนักกีฬานะครับนะไม่ใช่นักกรีฑาแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดข้อที่ 8 นะครับ เติมคำว่า graceful นะครับ ก็คือความสง่างามความน่ายินดีนะครับ An ice skater need to be graceful so that they can glide across the ice with style and ease. นั่นก็คือคนที่เป็นนักเล่นสเก็ตบนน้ำแข็งนะครับนะจำเป็นที่จะต้องมีความสง่างามนะครับนะเวลาแต่ละท่วงท่าของการเล่น เพื่อที่ต้องการจะสไลด์นะครับนะไปตามพื้นน้ำแข็งนะครับด้วยสไตล์นะครับที่สง่างามนั่นเอง โอเคครับคุณครูไปเร็วเลยครับ ไปข้อ B ต่อนะครับก็บอก in pairs ให้นักเรียนจับคู่กัน discuss the quality that each of the sports below require แปลว่านักเรียนปรึกษาหารือกันนะครับนะถึงคุณสมบัตินะครับ หรือคุณภาพ ซึ่งแต่ละกีฬานั้นนะครับนะจำเป็นที่จะต้องมีกีฬาด้านล่างนี้นะครับ แต่ละกีฬาด้านล่างนี้จำเป็นที่จะต้องมีคุณสมบัติหรือคุณภาพอะไรบ้าง กีฬาที่หนึ่งก็คือ Motor Racing นะครับ แข่งรถมอเตอร์นะครับ แข่งรถรถอย่างเงี้ยนะครับนะสองนะครับรักบี้นะครับสาม mountaineering นะครับ mountaineering ก็คือนักปีนเขานั่นเอง แล้วก็สี่นะครับ ice skating นะครับสี่ชนิดกีฬานี้จำเป็นต้องใช้อะไรบ้าง ในหนังสือเขาเขียนมาให้อย่างนี้นะครับนะ A คุยกับ B นะครับ A บอกว่า in my opinion, you need to be daring to be a rock driver because it is adventurous sport. ในความคิดของฉันนั้นนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องเป็นคนกล้าหาญนะครับนะในการขับรถซิ่ง หรือว่าขับรถแข่งตัวทีครับไม่ใช่รถซิ่งแหมคุณครูก็พูดเป็นรถซิ่งไปเลย racing ก็คือรถแข่งนะครับนะไม่ใช่รถซิ่ง เพราะว่า it is dangerous sport มันเป็นกีฬาที่อันตรายนะครับนะ ในการขับรถแข่งนั้นจำเป็นที่จะต้องมีความกล้าหาญนะครับ นักเรียน B ก็เลยตอบว่า that's true โอเค นั่นถูกต้องเลย You also have to be careful or you could get seriously injured. คุณจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังรอบคอบนะครับมิฉะนั้นแล้วก็คุณอาจจะได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสหรืออย่างรุนแรงได้นะครับ seriously injured. ต่อไปนะครับมีการเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นั่นก็คือข้อที่2นะครับ กีฬาชนิดที่2ก็คือกีฬารักบี้นะครับ นักเรียนเอบอกว่า In my opinion, you need to be competitive to be a rugby player because you have to be determined to win. แปลว่าในความคิดเห็นของฉันนั้นนะครับ คุณจำเป็นที่ต้องเข้าร่วมการแข่งขันรักบี้นะครับ ถึงจะเป็นนักรักบี้ที่ดีได้ นั่นก็เพราะว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมีความมุ่งมั่นนะครับ ในการที่จะเอาชัยชนะ นักเรียน B ก็เลยตอบว่า that's true, that's true นั่นเป็นความจริง เธอพูดได้ถูกต้องแล้ว You also have to be cooperative as you have to work together with the rest of the team. แปลว่าคุณจำเป็นที่จะต้องเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ นั่นก็เพราะว่าคุณจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกันนะครับนะกับเพื่อนๆในทีม กับเพื่อนๆที่เหลืออยู่ในทีม the rest of the team. นักเรียนเอก็เลยพูดต่อว่า I think you need to be mountaineering อันนี้คือข้อที่3เลยนะครับนะในการปีนเขา นักเรียนคนแรกบอกว่าฉันคิดว่านะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังรอบคอบนะครับนะในการที่จะไปปีนเขา as it would be easy to fall and hurt yourself นั่นก็เพราะว่าคุณอาจจะตกลงมานะครับ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บได้ นักเรียนบีก็เลยพูดต่อว่า that's sure, that's true นั่นเธอพูดได้ถูกต้องแล้ว You also have to be courageous because it is quite dangerous sport. มันเป็นเรื่องจริงนะครับ เธอพูดถูกแล้ว เพราะจำเป็นที่จะต้องมีความกล้าหาญนะครับนะ เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่อันตรายทีเดียว ต่อไปเป็นกีฬาชนิดที่ 4 นะครับ นักเรียนเอบอกว่า I believe that you need to be graceful to do ice skating as you have to glide across the ice. ฉันเชื่อว่านะครับคุณจะต้องมีความสง่างามนะครับนะในการที่จะเล่นสเก็ตน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าคุณจะต้องสไลด์นะครับนะไปตามพื้นน้ำแข็งให้ดูสง่างาม ไม่ใช่ไปหลังโค้งโค้งไปตัวงอไปไม่สวยไม่งามนะครับ ต้องสง่างาม B ก็เลยว่า that's true นั่นเป็นการถูกต้องแล้ว You also have to be accurate so that you can perform complicated movement. เธอจะต้องมีความแม่นยำนะครับนะในท่วงท่าลีลาในการเล่นสเก็ตน้ำแข็งนะครับ เพราะคุณจะได้แสดงออกมามีความเคลื่อนไหวแบบสมบูรณ์แบบนะครับนะ เพราะมันเป็นการเคลื่อนไหวแบบซับซ้อนว่างั้นเถอะคือมีหลายลีลาหลายท่าท่วงท่านั่นเอง เธอต้องทำให้ตรงตามท่วงท่านั้นๆ ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปไปต่อข้อที่ 3 นะครับก็บอกว่าให้ match the column ให้จับคู่นะครับระหว่างคอลัมน์ต่างๆ คือคอลัมน์ชื่อกีฬา คอลัมน์สถานที่ของกีฬานั้นๆ และก็อุปกรณ์ในการเล่นกีฬานั้นๆนะครับ แล้วก็มาแต่งประโยค นั่นก็คือฟุตบอลนะครับ ก็จะต้องไม่ใช่นะครับนะข้อ 2 ก็คือ archery นะครับ archery ก็คือนักยิงธนู ก็ต้องคู่กับ range นะครับ range แปลว่าสนามยิงธนูนะครับ แล้วอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ bow นะครับ ก็คือคันธนู แล้วก็ arrow นะครับ ลูกศร ลูกธนู ส่วนกีฬาชนิดแรกนะครับ ฟุตบอลนะครับ ก็คือฟุตบอลนั่นเองก็จะคู่กับ pitch นะครับ ซึ่งแปลว่าสนามฟุตบอล แล้วอุปกรณ์ที่การเล่นแน่นอนนะครับ ก็คือบอลนะครับนะก็คือลูกฟุตบอลนั่นเอง กีฬาชนิดที่ 3 ก็แบดมินตันนะครับ สนามแบดมินตันนี้เขาจะเรียกว่าคอร์ตนะครับนะคอร์ตแล้วอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ผมก็คือแร็กเก็ตนะครับ ก็คือไม้ตีแบดมินตัน แล้วก็ shuttlecock นะครับ ก็คือลูกขนไก่ ส่วนกีฬาสนุกเกอร์นะครับผมสนามที่ใช้นั้นเขาเรียกว่า table นะครับ คือใช้โต๊ะนี่แหละนะครับนะ โต๊ะสนุก อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็คือคิวนะครับคิวก็คือไม้ยิงสนุกนะครับ แล้วก็บอลก็คือลูกสนุกนั่นเองนะครับนะ ส่วนกีฬาต่อไปคือ boxing นะครับ ชกมวยนั้นนะครับ เวทีมวยเขาจะเรียกว่า ring นะครับนะ ring ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะครับที่เขาให้มาก็คือ glove นะครับ หรือ boxing glove นะครับ ก็แปลว่านวมนั่นเอง ส่วน boot ก็คือรองเท้า กีฬาชนิดสุดท้ายนะครับก็คือกอล์ฟนะครับ สนามที่ใช้เล่นกอล์ฟนั้นเขาเรียกว่าคอร์สนะครับนะ golf course court แบบนี้นะครับ แต่ถ้า court แบบนี้ต้องใช้กับเทนนิสใช้กับแบดมินตันนะครับ แล้วอุปกรณ์ที่ใช้กับกอล์ฟนะครับผม นั่นก็คือ club club ในที่นี้แปลว่าไม้ตีกอล์ฟนะครับนะไม่ได้แปลว่าสโมสร หรือชุมนุมนะครับ บอลในที่นี้ก็คือลูกกอล์ฟนั่นเองนะครับ ลูกอะไรก็แล้วแต่ที่กลมๆนะครับเขาจะเรียกบอลหมดเลย แล้วตัวอย่างการแต่งประโยคนะครับ ในหนังสือก็แต่งมาให้หนึ่งประโยคว่า We do archery on a range using a bow and arrows แปลว่าเรายิงธนูนะครับนะบนสนามยิงธนู โดยการใช้คันธนูและก็ลูกธนู ดังนั้นกีฬาชนิดอื่นก็เหมือนกันนะครับนะ We play football on a pitch using a ball เราเล่นฟุตบอลนะครับ ในสนามฟุตบอลโดยใช้ลูกฟุตบอล ตัวแดงๆนี่คือคำศัพท์ที่เราแปลไปเมื่อกี้นะครับนะในตาราง We do archery on a range using a bow and arrow อันนี้เราแปลไปแล้วครับ We play badminton on a court using a racket and shuttlecock ก็แปลไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็คือเราเล่นแบดมินตันบนสนามแบดมินตันโดยการใช้ไม้ตีแล้วก็ลูกขนไก่ We play snooker on a table using a cues and balls. เราเล่นสนุกเกอร์นะครับนะด้วยการใช้โต๊ะสนุก ใช้ไม้คิวตีสนุกแล้วก็ลูกสนุก We box in a ring wearing gloves and boots. เราชกมวยนะครับ เป็นมวยสากลนะครับนะ บนเวทีมวยโดยการสวมนวมชกมวยนะครับ แล้วก็รองเท้า We play golf on a golf course using clubs and a ball. เราเล่นกอล์ฟตีกอล์ฟนะครับนะที่สนามกอล์ฟโดยการใช้ไม้ตีกอล์ฟแล้วก็ลูกกอล์ฟนั่นเอง จบเลย ง่ายๆ ข้อ B นะครับก็บอกว่า What do we call the people who take part in the sport in the table above?
เขาบอกว่าเราจะเรียกผู้คนผู้ซึ่งนะครับเข้าร่วมนะครับความว่า take part เป็น phrasal verb ในกีฬาที่กล่าวไว้ข้างบนนะครับนะคนเล่นกีฬาชนิดนั้นๆเราเรียกว่าอะไร นั่นก็คือนะครับกีฬาชนิดแรกนะครับที่เราพูดเมื่อกี้คือฟุตบอล คนที่เล่นฟุตบอลเขาก็จะเรียกว่า footballer นะครับหรือ football player นะครับ ส่วนคนที่เล่นยิงธนูนะครับนะเขาก็จะเรียกว่า archery นะครับ archery archer ตัวทีครับนะกีฬานี่คือ archery ส่วนผู้เล่นนี่ archer นะครับ ฟุตบอลนะครับ ผู้เล่นเป็น footballer หรือ football player แบดมินตันนะครับเรียก badminton player นะครับสนุกเกอร์ก็เป็น snooker player boxing นะครับก็เป็น boxer ส่วนกอล์ฟนะครับก็คือ golfer นะครับนะ golfer โอเค
ต่อไปข้อ C ครับผมให้ complete the sentences with word from example 3A and 3B ให้เติมคำลงไปในช่องว่างต่อไปนี้นะครับ ด้วยคำจากข้อ 3A และ 3B ซึ่งเกี่ยวกับกีฬา 5-6 ชนิดที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ Which sport does each of these sentences refer to? แล้วก็บอกว่าในแต่ละประโยคนี้นะครับได้อ้างถึงกีฬาอะไร Which word tell you this? แล้วคำไหนนะครับที่เป็นการบ่งบอกว่าเป็นกีฬาชนิดนั้น นั่นก็คือ the cheer from the crowd were deafening as the footballer ran onto the pitch. แปลว่ากองเชียร์นะครับนะส่งเสียงกรีดร้องนะครับ ดังกึกก้องนะครับนะดังก้องหูเลยนะครับนะในขณะที่นักฟุตบอลนั้นกำลังเดินลงสู่สนาม คือกรีดร้องจนหนวกหูนะครับคำว่า deafening นะครับนะแปลว่ากรีดร้องจนหนวกหู ดังนั้นข้อที่2นะครับให้ใส่นักสนุกเกอร์ลงไปนะครับ นั่นก็คือ I always love snooker, so my parents gave me a cue for my 15th birthday. ฉันนะครับชอบเล่นสนุกนะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของฉันนั้นได้ซื้อไม้คิวนะครับนะไม้คิวตีสนุกให้กับฉันเป็นของขวัญวันเกิดตอนครบอายุ 15 ขวบ ดังนั้นก็คือคำว่าคิวนะครับไม้สนุกเกอร์นะครับนะเป็นตัวบ่งบอกว่าตรงนี้ต้องเติมคำว่าสนุกเกอร์ ต่อไปข้อที่ 3 ครับผม He got a hole in one คำว่า hole in one นี่ถ้านักเรียนติดตามข่าวกีฬาก็จะรู้ว่าเป็นกีฬากอล์ฟนะครับนะเพราะตีทีเดียวลูกลงหลุมเลยนะครับนะเขาเรียกว่า hole in one on the 17th hole นะครับในหลุมที่ 17 of the ก็ of the golf course นะครับ ตรงนี้ใส่ golf นะครับ golf แล้วก็ course course นะครับ ก็คือที่สนามกอล์ฟนั่นเอง ข้อที่ 4 ครับ Janet took aim at the center ตัวนี้ครับ at the center of the target. Pull back the string of her ตรงนี้ให้ตอบ bow นะครับ bow นะครับ bow and fire.
เจเน็ต took aim took aim แปลว่าเล็งเป้านะครับนะ เจเน็ตได้เล็งเป้าไปที่ตรงกลางของเป้าหมาย ดึงนะครับ string ก็คือ อะไรดีนะครับนะ เส้นธนูนะครับนะ string ในที่นี้ก็คือเส้นธนู of her bow ตรงนี้ bow ก็แปลว่าธนู นะครับง้าง นะครับเส้นธนูแล้วก็ fire fire ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไฟไหม้นะครับนะ แต่แปลว่ายิงนะครับนะแปลว่า shoot นั่นเองนะก็ใช้ศัพท์นี้แทนก็ได้นะครับ แปลว่ายิงนะครับนะแล้วก็ยิงเลย ก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับผม at the end of each round เวลาหมดยกนะครับนะแปลว่าอย่างนั้นดีกว่า หมดแต่ละยก each อะไรครับต้อง each boxer นะครับคือนักมวยแต่ละคนก็ has to return to his corner of the ring ก็จะกลับไปที่มุมของตัวเองนะครับนะบนเวที พอหมดยกนะครับนะ บางทีก็เข้ามุมผิดนะครับนะเพราะว่ามึนโดนชก <laughs> โอเคครับเป็นว่าจบหน้าที่ 86 ไปต่อหน้าที่ 87 ต่อครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ